บอกอย่างนี้มันขวางอ่ะ
ชุบชีวิต ชุบชุบชีวิตสามครั้งครับล้มทั้งหมดสี่ครั้งมียิง headshot สิบเท่าไหร่ สิบ เออยิง headshot ทั้งหมดห้าอ่า kill ทั้งหมดสามสามแล้วก็มีการช่วย kill ทั้งหมดสิบสี่สิบเอ็ดเป็น สิบเอ็ดเป็นด่านต่อไป
อ่าต่อไปนะครับ
เป็นด่านที่สองด่านนี้ด่านแห่งด่านแห่งความมันด่านแห่งความมัน ไม่เป็นไรหน่วยวันนี้ถ้ามันอัดไม่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่
อืม โอเค
ตอนนี้เราอยู่กันในสงครามโลกที่สองครับด่านต่อไปเป็นด่านมันมันไม่มี cutscene นะไม่งั้นก็อธิบายได้อันนี้เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการยกพลขึ้นบกของ
อืม
เป็นฝั่งแปซิฟิกเลยกันถ้าเกิดอยากดูหนังก็หนังเรื่อง The Pacific ที่มาคู่กับไอ้ Band Band of Brothers ใช่ไหมอันนี้มันเป็นโซนฝั่งบุก มันเป็นเหมือนบุกเยอรมันแต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งบุก
It's time.
ญี่ปุ่น
ไวบี
ที่
Good luck,
ดเปลารู
หาด ไวท์บีชครับเอ่อ
all of you.
เปลารุสครับ
This is it, Miller.
เหมือนเดิมเหมือน เดิมเป็น
Okay, keep it together and we'll get through this in three days.
พลทหารมิลเลอร์ ด่านนี้ด่านแห่งความหรรษา เดี๋ยว หนุ่ยจะเป็นคน mark เป้าเลยให้พี่ mark เป้า
แต่พี่เป็นคน mark แล้วกันผมถือเดี๋ยวผม เก็บ snipe มา
There they go.
โอเค
มาถือไล่สอย
Bastards ain't gonna know what hit them.
Navy's been bombing the hell out of the island for two days straight.
เฮ้ยด่านนี้มีอาวุธชอบพี่นี่หว่า
Miller, you hit any resistance on the beach?
ปืนไฟปืนไฟ
You get on that radio and call for immediate missile support.
Don't think twice.
Move up. I want you up the beach and at that tree line ASAP.
เดี๋ยวจะ มีเพิ่มคนมา อีกคนนะฮาเลย
You're on point as we move inland.
Got it.
โอ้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 
Is that one of ours?
What the hell
Fuck.
อันอัน นั้นมัน
East Ridge. There's a two hundred millimeter on the point.
อันนั้นมันเหวอะไรเนี่ยเอออันนี้ก็บอกว่าโอ้ต้มฟักผมอยากกินแกงฟัก
Stay with it, Marine. Everyone,
โอ้ยหัวหน้า
keep
<laughs>
ครับแถว นี้มันหาต้นฟักไม่ได้ครับ
your heads down. You hear me?
ผมหาพริกแกงไม่ได้ด้วย ใครก็บอกเองว่าต้มฟักก็ใส่พริกแกงเขาใส่ฟักต่างหากเออ พวกนี้ก็มองอยู่ ปุ๊บหันมองแล้วก็นายมิลเลอร์ นายไม่เล่นมุกกับเขาบ้างเลยเหรอ
Hang in there, kid.
เฮ้ยมันติด หินดิ
We need to get off this thing!
อย่างเงี้ยติดหินมันเป็นหอยนางรมเป็นปุ่มเป็นปมอยู่ตามซอกหิน โอ้โหหากระสุนกำลังมาครับเอาไงกันดี เฮ้ยรถเรายางแตก
Driver, drop the ram!
มันไปต่อไม่ได้อย่างงี้ทุกคนลงจากรถเร็ว
That thing
รถไม่มียางพี่
We're stuck on the...
เอาแป๊บโอ้โหเอาเฮ้ย
Drop the ram!
กำลังเรียบร้อยครับเราก็ระเบิดลงตึ้ม game over จบ กำลังว่ายเอ้ยเออ cutscene นี่ไม่ค่อยได้เห็นจำนะกำลังว่ายน้ำอยู่แล้วก็โดนยิง
I got you, Miller. You're still in one piece.
บอก แล้วบอกแล้วว่า
Plan's gone to shit.
อย่างงั้นฉันบอกนายแล้วว่าอย่าว่ายน้ำท่า
Tojo's got a defensive line dug in just beyond the tree line.
ผีเสื้อให้ว่ายท่ากบอ่าไปตรง นู้นได้แล้วไป
We got heavy M G fire tearing up the beach.
แล้วก็อย่าลืมเอาปลาหมึกย่างให้มันกินล่ะนี่ปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่างมาแล้ว
mark เลยพี่จะได้เข้าได้
กดเลข หกแล้วก็ปลาหมึกย่าง
Call in rocket strikes on those positions, now!
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยปลาหมึกย่างลงมาแล้วปลาหมึกย่างลง โอ้ปลาหมึกย่างลงเรียบร้อยเรียบร้อยปลาหมึกย่างลงแล้วโอ้ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง
Good work, Marine. Regroup in the tree line.
เรียบร้อยไหมโอ้ยหนุ่ยหนุ่ยโอ้ยหนุ่ยหนุ่ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย
Move!
ไปปลาหมึกย่างลงแล้วเรียบร้อย
ผมเป็นแนวหน้าต้องบอกอย่างนี้
เทศกาล ขายปลาหมึกย่างจบแล้วนะอย่าลืมอย่าลืมยกปืนขึ้นให้เหนือน้ำนะครับเดี๋ยวอ้าวชิบหายปืนกูจมแล้วเอออย่าลืมยกปืนเหนือน้ำเพราะว่าเดี๋ยวปืน
Don't let them get a fix on you! Move! Move! That rocket strike should have softened them up.
มันเปียกน้ำแล้วมันจะยิงไม่ยิงมันจะยิงไม่ติด เปรียบเสมือนกับ
Everyone ready?
ข้อความตามห้องน้ำโรงเรียนเราที่บอกว่า อย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงที่โถส้วมเพราะจะทำให้เปียกและสูบและจุดไม่ติดอ่า
Put him down!
นี่
M G nest!
เก่งจริงเลยกับไอ้ซากศพเนี่ย
Deck!
Flamethrower, move up!
โอ้ยชิบหาย เรียบร้อย
Fix bayonets! Use them if you have to!
มันเผาแล้ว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 เลยเอาปืนในนี้ไหมปืนกลญี่ปุ่นป่ะ
อ่าผมมีปืน
Push through the
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหาข้างหน้าพี่
Left around the bunker. Bonsai charge!
โอ้ยเจ็บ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 นี่ดาบปลายปืนแทงมันเล ย
They're not gonna hold back. Down! Stay on them!
ชอบมาก ชอบมากดาบปลายปืน
Eyes south, another M G.
Miller, take it out! Keep it tight!
โอ้
เอาเฮ้ย
อะไรเนี่ยมาเบียดทำไม
What the duck
มาเบียดทำไม ไอ้ Rifleman เนี่ย
<laughs>
กำลังถอยหลบเลย
เฮ้ยระเบิดมาหนีแล้ว เสียงดังกันเหลือเกินเสียงดังกันเหลือเกินครับเสียงดังกันเหลือเกินครับโอ้ยแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวขอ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 โทรศัพท์ขอโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์โทรศัพท์ มึงอย่าขวางกูดิวะ
แม่งที่เยอะแยะจะมาเบียดทำไมเนี่ย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์แล้วแป๊บนึง แป๊บนึงงานหน่อยเพิ่งเดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึง ยิงยิงเอาแต้มไปก่อนเฮ้ยระเบิดมา ปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกมาแล้วหน่วยปลาหมึกมาแล้ว อุ้ยเต็มเต็มเลยไอ้นี่หน่อยไม่ไหวกำลังมัวแต่จะโทรสั่งปลาหมึก เฮ้ยระเบิดมาระวัง้
โอ
เรียบร้อยพี่เพียงไปแล้ว
เอาพี่อย่าขยับไป <laughs> ขยับแล้วชุบไม่ได้มันตีนชิบหาย
โทรโทรสั่งโทรสั่งปลาหมึกมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวขอขอยิงอีกทีนึง สวยหน่อยสวยโอ้ยเต็มเต็ม
โอ้ยโดนระเบิดด้วยหันมา ระวังโดนยิงครับพี่
เดี๋ยวพี่หมอบอยู่ไหมเลย หมอบที่ไหนตรงๆเลยใช่ไหม
โอ้ยยิงแม่นจริงๆ
I'm on it! They're coming over the wall! Stay with me, Miller!
ปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกมาแล้ว โอ้ยปลาหมึกหน้าจอสั่นเลยอะ
Clear out the trenches.
เฮ้ยเปิดมาโอ้โหมั่วชิบหายเลยตาเนี้ย อะไรนะก็ไม่รู้
Keep pushing!
เขาเขาเขาเข้าไปห้องนี้เข้าไปห้องนี้เอา
โอ้โอ้ตาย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 
โอ้ยมันอย่าอย่าขวางอย่าขวางเพื่อนอย่าขวาง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราตัวขวางเลย
โอ้ยตอบ
โอ้ยเต็มเต็ม เต็มหน้าเลยใช่ไหมหน่อย ล้มทีนึงแม่งแต้มหายอย่างเยอะ
นี่แหละเลียวดีมันดี
ไปหน่วยไปแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆพยายามไปโอ้ยทำให้ซาบังไฟ
โอ้ยมันจะมาบันไซอะไรตอนนี้กำลังเปลี่ยนแม็กอยู่
Sullivan! The tree!
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นอ๋อหน่วยไปหน่วยไปเอาปืนนะปืนไอ้เนี่ย
snipe snipe snipe
Good shot, Miller! They're coming out of the ground!
อ๋อนึกว่านึกว่าเอาปืนกลมันมาใช้
ใช้อยู่ใช้อยู่
เอาไป มองกันมองกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โทรสั่งปลาหมึกไหม มึงไม่ต้องบันไซหรอกกูเอาปืนยิงเลยเนี่ย นี่เอามีดแทงมั่งเลยเนี่ย
Everyone, keep a peeled!
อ่ะ snipe มาแล้ว
From here on out, watch the terrain.
ไหนมาแล้ววะ
They could be anywhere.
ไม่รู้พี่รู้แต่ว่าพี่เจอ ไอ้นี่แล้ว
Regroup at the truck.
โทรโทรโทรศัพท์โทรโทรศัพท์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว หน่วยหน่วยจัดการมันเดี๋ยวพี่โทรศัพท์ก่อน
Get in there! See if you can get a flanking position!
โอ้ machine machine โอ้ระเบิดยาขวางโอ้โหไอ ชิบหายขวางเงี้ย พี่ตั้มอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยววิ่งไปชุบแล้วแป๊บนึงพี่เมื่อกี้พี่โทรสั่งปลาหมึกโอ้หนูอยู่ไกลกัน
โอ้โห ระเบิดมาผมกำลังเดินหนีระเบิดแม่งวิ่งมาขวาง
ระเบิดซ้อนอ่ะอ๋อนึกว่าระเบิดซ้อนโอ้ยหลบหลบหลบเจ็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 บเก็บของไอ้นี้ก่อน เฮ้ยแจ๋วดิ หน่วย พี่ได้ของดีแล้ว ลูกซองตะลุมบอล โอ้ยเจ็บเจ็บเต็มเต็มเลยว่ะ
You can see him! See that wooden wall!
มึงจะออกมาทำไม
They're closing in! Miller, we gotta take them by surprise. Let's get the jump on these guys.
ล่วงพี่ล่วง
โอ้แป๊บนึงหน่วยหน่วยอย่าบุกทางนั้น หน่วยอย่าบุกทางนั้นไอ้มันมันต้องวิ่งทางนี้
จะไปแล้วพี่จะไปแล้วจะไปแล้ว
ยิงไว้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 โอ้ไม่ทันหน่วยอย่าบุกทางนั้นเดี๋ยวให้พี่พี่ไปทิ้งระเบิดใส่นั้นก่อนแล้วค่อยไปใหม่ เบิร์ดมาระเบิดมาระวัง
Get in there! See if you can get a flanking position!
โอ้ยเอาอีกแล้วติดอีกแล้ว
The broken bunker! Take cover, grenade!
เฮ้ยเบิร์ดมาระวัง
We gotta take them by surprise. Get the jump on these bastards!
เดี๋ยววิ่งไปก่อนเดี๋ยววิ่งไปก่อน ขอของดีก่อนแป๊บนึง
We got him! Hit him hard! Keep firing!
หน่วยหน่วยลุยข้างล่างอยู่ใช่ไหม
มันมันใส่พี่
บูบูข้างล่างอยู่ป่ะ อ๋อไปไปไกลแล้วอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โทรศัพท์ก่อน
Incoming grenade!
ไอ้เกนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปลาหมึกปลาหมึกมาแล้วพี่สั่งปลาหมึกมาแล้ว
We need cover now! Up the ladder!
เอาเฮ้ยกระตุกว่ะเดี๋ยวเกมดีเลย เข้ามาแล้วโอเคหน่วยไปข้างบนข้างหน้า
ข้างบนพี่ข้างบน
Shit, more to take behind us. They've got those squads pinned down.
อ่าแป๊บนึงจะ ปรับระวังไว้นะเดี๋ยวพี่ โทรสั่งปลาหมึก
Get on those M Gs and tear them up!
มาใหม่
I'm on it!
เอาคนละอันเลยหน่อย
Enemy tank! Hold those rockets! Keep going, Miller.
เอาหมึกมาแล้วพี่เดี๋ยวพี่โทรสั่งหมึกกัน
สั่งหมึกสั่งหมึกพี่
เรียบร้อยสั่งปลาหมึกแล้ว
Tanks! Call in another rocket strike! Now!
เดี๋ยวสั่งสั่งปลาหมึกสั่งปลาหมึกอีกตัวนึง
อีก อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งตรงนี้นี่
แป๊บนึงมันมัน reload อยู่ มัน reload อยู่สั่งปลาหมึกอีกตัวนึง ไหนวะกูไม่เห็น เรียบร้อยสั่งปลาหมึกอีกตัวนึงแล้วปลาหมึกมาแล้ว เราช่วยยิงช่วยยิง
การแหลกการแหลก
Out fucking standing!
Good work, all of you.
เรียบร้อยไป
Everyone, on me.
หน่วยหน่วยนี่นี่จ้าเอ๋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 
What now, Sarge?
Secure the surrounding area. Wait for the Major's orders.
When do we rest?
Soon, Polonsky.
สั่งปลาหมึกสั่งปลาหมึกสั่งปลาหมึก
No!
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้ยังไงมันก็โดนแทง
เฮ้ยกูกูแทง
อยู่ดี
Hold on, you're gonna be okay!
กูแทงแล้วมึงโดนได้ไงเนี่ยมึง
Corbett!
ยังไงมันโดนแทงอยู่ดีอ่ะ
เออมึงเซอร์ไงมึงเซอร์มึงวิ่งไปรับปืนมิลเลอร์เรียบร้อยโอ้ mission นี้ได้ตังค์ได้เยอะอยู่ครับเพราะว่ามีมีการทำลาย vehicle อ่า
ครับ
ก็คือโทรสั่งปลาหมึกนั่นเองง่ายๆ
<laughs>
โอเคครับลายเด้งกันตุบตับตุบตับเลยหุยคำขอเพื่อนๆครับอะไรเนี่ยปีศาจแมวดำอือหือใช่ไหมเนี่ย